ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบพ้อกับผมอีกเช่นเคยครับ ครับคนฮักงัวหัวใจเกษตรครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ครับ พามาชมบรรยากาศครับหลังจากที่ ได้ เขากินฟางแล้วก็สับต้นกล้วยให้แล้วครับเขาก็กินแล้วนอนนะครับ ใกล้เวลา4 โมงกว่าๆแล้วครับ4 โมงเช้าครับใกล้จะเที่ยงใกล้จะถึง5 โมงแล้วครับ บรรยากาศนะครับนี่ เป็นการพักผ่อนนะครับ หลังจากเขาได้กิน ฟางแล้วก็ซับต้นกล้วยนะครับให้กินต้นหนึงแล้วครับ กล้วยต้นหนึ่งให้กินกับงัว6 ตัวครับนะครับซับ แต่ว่าเป็นต้นใหญ่นะครับต้นใหญ่ต้นกล้วยต้นใหญ่ๆเนี่ยครับซับให้กินกับงัว6 ตัว นะครับสลับกันแบบนี้นะครับ ในช่วงเช้านะครับบ่มีหญ้านะครับ บ่มีหญ้าให้กินช่วงบ่ายผมก็จะให้กินหญ้านะครับบ่าย 2นะครับให้กินหญ้ารถหนึ่งนะครับ งัว6 ตัวให้กินหญ้ารถหนึ่งนะครับ หญ้าเพียงโกลานะครับ หญ้าเพียงโกลานะครับให้กินรถหนึ่งกับงัว6 ตัวครับช่วงบ่าย หลังจากกินหญ้าแล้วนะครับผมก็ให้ฟางเลยนะครับให้ฟาง สลับกับหัวอาหารนิดนึงครับในช่วงหน้าแล้งนะครับ เลี้ยงแบบ เอา ความรอดไว้ก่อนครับอยู่ให้ได้นะครับเลี้ยงให้รอดก่อนครับ นี่ก็ แปลงหญ้าเพียงโกลาครับก็กำลังเขียวงามครับ กำลังเขียวงาม เพราะว่าผมก็ได้นับมือไว้แล้วครับ ผมก็จะได้ปล่อยลงนะครับ เอื้อนนะครับเอื้อนวันที่8นะครับก็จะได้ปล่อยลงแล้วครับเขาก็กิน ไปถึงวันที่17 18แล้วครับหญ้าสิอยู่ได้อยู่ประมาณ10 มื้อครับ นี่ครับ หญ้าแปลงนี่2 ไร่เนี่ยครับผมก็สิปล่อยงัวลงอยู่6 ตัวครับ เอางัวลง6 ตัวครับให้อยู่ได้10 มื้อนะครับประมาณ10 มื้อ18 19นะครับเมษานะครับ ก็จะเอาขึ้นไม้อยู่ครับแล้วค่อยเอาน้ำเขาไม้ครับเอาน้ำเขาไม้อีกรอบนึงนะครับถ้าฝนบ่ตก คือต้องสูบน้ำใส่อีกรอบนึงนะครับ เฉพาะว่าอยู่ ด้านนี้แหละครับด้านหลังนะครับคอกหลังนะครับ เป็นการดูแลสุขภาพงัวหรือว่า เลี้ยง งัวในช่วงหน้าแล้งนะครับ สิ่งที่สำคัญก็คือน้ำนะครับน้ำก็เอาเขาห่มน้ำ อยู่แบบนี้แหละครับ นี่คืออาการเขาสูออกลูกนะครับ นี่ครับ บรรยากาศคืองัวสิออกลูกครับ นุ่มไปเรื่อยนะครับ มาเก็บเล็กเก็บน้อยครับฝากพี่น้องชาวงัวเฮา นะครับตามภาษาคนฮักงัวหัวใจเกษตรครับ ผมก็ได้ นับมือไว้เลยครับตั้งแต่มือสูบน้ำใส่เอาปุ๋ยใส่ครับ เสียวงัวลงในช่วงหน้าสงกรานต์ก็คือมือเอื้อนนะครับวันที่8นะครับ ก็สิปล่อยงัวลง นี่อยู่นี่6 ตัวครับนี่ครับ การที่ได้เอางัวขึ้นพักไว้นะครับในช่วง หน้าฮ้อนนะครับ แบบนี้ผมว่าดีนะครับ4 โมง 5 โมงเช้าก็ถือว่าแดดจ้าแล้วครับฮ้อนแฮง นะครับ ครับท้ายคลิปนี้ครับผมก็ขอขอบคุณนะครับ ท่าน ผู้รับชมทุกคนทุกท่านนะครับ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ความเจ็บใจได้ความไข้ก็อย่าได้มีครับ บุญกุศลนำตุ้ม นำสู่ทุบาทยางเด้อพี่น้องครับท้ายคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ผมนำนะครับเด้อแจ้งเตือนคลิปต่อไปครับก้าวว่าสวัสดีครับ